สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาทำเค้ก โยเกิร์ตสูตรนึ่งนะคะ ที่เห็นภาพข้างบนหน้ามันเละๆไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่า เอาออกจากพิมพ์แม่ยังไม่ได้กลับด้านเลยเนาะคุณพ่อกับคุณพี่คนโตกินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างรับรองเค้กอันนี้นุ่มๆเด้งๆนะคะ หวานหอมอร่อยแบบ ไม่ต้องทำหน้าเลยนะคะ รสชาติกำลังดีค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะ ลองทำกันดูนะจ๊ะไปเลยจ้าไปดูเลย
วันนี้หลับนิ่มแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ได้นอนกลางวัน
ไข่ไก่4ฟองนะคะ เบอร์ ไม่แน่ใจ คุณพ่อบ้านก็ซื้อมาไม่รู้ว่าเบอร์0หรือเบอร์1นะคะ ขออภัยที่เสียงดังนะ เพราะคุณลูกกำลังเล่นน้ำแล้วก็ฝนก็ ใกล้เหมือนจะตกนะคะ เพราะว่าฟ้าร้องด้วยอ่ะมาตีกันเลยเนาะ ไข่ไก่4ฟองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเบอร์0หรือเบอร์1นะคะ แต่ลูกใหญ่มากนะคะ ก็ตีด้วย speed ต่ำไปก่อนนะคะ จนฟองมันขึ้นนะคะ พอขึ้นฟองหยาบๆนี้นะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย 80 กรัมนะคะ ก็จะทยอยใส่นะคะ เริ่มเปิดสปีดสูงแล้วนะคะ เติมวานิลาไป1ฝานะคะ แล้วก็ตีต่อนะคะ หลังจากนั้นก็ ใส่โยเกิร์ตนะคะ ความจริงต้องอย่าหยุดตีเนาะ แต่ว่าแม่ไม่มีมือใช่ไหม อุ้ย โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะ กระเด็นเลย รสสตรอเบอรี่1แก้วนะคะ กระเด็นเลยทีเดียว <laughs> รีบตักนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฝ่อเนาะ เพราะว่าแม่ไม่มีมือไง รีบใส่ หมดแก้วเลยนะคะ แล้วก็ตีต่อด้วย speed ต่ำนะคะ ระหว่างนี้ก็ ตั้งเตาไว้เลยนะคะ ตั้งเตาเตรียมตั้งหม้อนะคะ เตรียมนึ่งเนาะ ด้วยไฟแรงนะคะ ตั้งไว้ เพราะว่าเราตีเสร็จก็เดือดพอดีเนาะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ไปแวบ ตั้งเตาแวบ ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เปิดไฟอย่างเดียว ไปแล้ว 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 มันจะฝ่อเนาะ อุ้ยหล่น เรามาตีกันต่อนะคะ คือ speed ลืมไป speed ต่ำเนาะ พอเข้ากัน ตีด้วย speed ต่ำนะคะ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ใส่แป้งนะคะ เปิด speed ต่ำเหมือนเดิมเนาะ ตีกันแค่เข้ากันนะคะนี่เนื้อจะเป็นอย่างนี้อย่าตีนานเนาะตีแค่ให้แป้งโยเกิร์ตอะไรเข้ากันนะ เราก็จะไปเตรียมใส่พิมพ์แล้วก็ เข้านึ่งเลยนะคะเพราะว่าน้ำเดือดแล้วเนาะอ่ะไปกันต้องนึ่งที่น้ำเดือดเลยนะคะ ไปกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะแม่ไม่มีกระดาษไขแล้วก็เนยเนาะแม่ก็ใช้น้ำมันพืชทาพิมพ์นะคะพิมพ์ก็เป็นกล่องเขาเรียกอะไรเหมือนกล่องข้าวเนาะสแตนเลสแล้วพร้อมมีฝานะคะอ่ะไปกันเลยจ้ะน้ำเดือดแล้วเทเลยเนาะ อ่ะ หอมมากค่ะหอมทั้งสตรอเบอรี่ทั้ง วานิลาเลยเนาะ นี่แม่ใช้โยเกิร์ตของ นี่นะคะ ดัต อะไรอะดัชชี่นะคะ เห็นไหม นี่ก็จะได้เนื้อสตรอเบอรี่ที่แบบเยอะมากลูกชายชอบกินมากนะคะ เค้กอันนี้ ไม่เราจะไม่ทำหน้านะคะโอ้ยนิ้วทิ่มไปเราจะไม่ทำหน้านะคะทำไอ้นี่เค้กอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเอาความอร่อยของโยเกิร์ตนะคะเพราะลูกชายชอบกินอ่ะไปกันจ้ะกระแทกกระแทกหน่อยนะคะตบๆหน่อย เหมือนเดิมนะคะนึ่งด้วยไฟแรงเนาะนี่ 20-25 นาทีนะคะ ต้องน้ำเดือดสุดเดือด สุดๆเลยนะคะแล้วถึงจะเอาเค้กเข้าไปนึ่งเนาะแล้วก็นึ่งด้วยไฟแรงต่อ 20-25 นาทีนะคะแล้วมาดูเค้กพอ 20 นาทีนะคะก็เช็คเนาะ ว่าสุกไหม ไม่มีอะไร ไหม ไม่มีอะไรติดขึ้นมานะคะก็แสดงว่าสุกแหละเราก็เอาออกเลยเนาะ เค้กของเราเอาออกมาจาก พิมพ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เก็บพิมพ์ไว้เนาะเพราะว่าเราต้องใส่ ไว้แช่เผื่อแช่ตู้เย็นกินพรุ่งนี้เนาะนี่เนื้อ รู้ไหม <laughs> ยังร้อนอยู่นะคะเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนเนาะแล้วก็จะมารีวิวตอนที่เย็นอีกทีนะ คุณลูกชายง่วงแล้วไปก่อนเด้อไปกกลูกชายนอนก่อน <laughs> ครับครับครับ ไปไหนครับไปไหนไปไหนไปนอนเหรอไปนอนครับโอเคโอเคไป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 นอนไป
ได้ยัง
อืม อา อาโชเล่
อืมเด้งๆเลยอะ
โชเล่อร่อย ข้าวหมูแดง กินไหมข้าวหมูแดง
มือแม่ง อืม
อืม ข้าวหมูแดง
คุณพ่อคุณลูก แม่ไม่ทันได้รีวิวเลยนะคะ หลังจากไปกกน้องเล็ก <laughs> ต้องรีบลงมาถ่ายเลยจ้า หลับแล้ว น้องหลับแล้วจ้า ดูนะคะความนิ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม คุณพ่ออร่อยมากนะคะ ส่งภาพไปให้ดู <laughs> คุณแม่นี่กรี๊ดเลยยังไม่ทันได้ถ่ายเนาะ ต้องไปชิมก่อน ไปชิมก่อนดูสิเขาบอกว่าอดใจไม่ไหวนะคะ อดใจไม่ไหวนะ อ่ะดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ มันมืดนะเนาะ นี่เห็นไหม มันฟ้ามันโพเพไง มันก็เลยแบบมืดนิดนึง เห็นไหมคะ นุ่มมาก อ่ะ ดูเนื้อ อันนี้คือสตรอเบอรี่ของโยเกิร์ตนะคะ เห็นไหมมันนุ่มอ่ะ
ถ้าเกิดว่าใส่เนยไปแบบนี้รสชาติมันจะแบบ
นี้คุณแม่ก็ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูน้องอีกเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย คิดดูสิยังไม่ทันได้กลับด้านอีกด้านเลยอะโดนตัดกินไปซะแล้ว <laughs> ไปไปไปไหนๆก็จะไปกินแล้วนะคะ นี่ตัดให้ดูเนื้อข้างใน
ขนมปังอีกไหม
คืออย่าพูดคำว่านุ่ม ต้องบอกว่าโคตรนุ่ม <laughs> ถ้าตีฟูในเขาเรียกอะไรได้ที่พอดีมันก็จะฟูนุ่มดูสิหนามาก
เดียว
เห็นไหมหนามาก เด้ง เด้ง เด้งนะคะ นี่เด้ง เด้งขนาดไหนดูเอา ไปแล้วจ้ะ อันนี้ไปแล้วของแท้เนาะ อร่อยจริง ไม่ต้องทำหน้า กินเปล่าๆก็อร่อย ลองทำกันดูนะคะ